เดชภูผา โชติบางแสนครับกางเกงแดง กับ รถเบนซ์ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมว้าวโอ้ย เพิ่งจะสิบกว่าวิครับก้านคอสวยเลยครับ โอ้รถเบนซ์ก้านคอเตะขวาครับ แต่ว่าลุกขึ้นมาได้ครับ อ้าว โดนอะไรเนี่ยครับโอ้โหโดนแล้วนับสองเลยครับ นับสองสวนหมัดกันนะครับ นับสองนับเลยครับโอ้โห ยังไม่ถึงนาทีอ้าวโอ้โหเตะเลยหัวเลยครับ รถเบนซ์เตะขวา เตะอีกครับ เตะขวาอีกครับ สองนับแล้วครับโอ้โห รถเบนซ์เตะขวาเนี่ย เดชภูผา ก็ยังตั้งสติได้ครับ รถเบนซ์หันมาครับ ตั้งการ์ดสูงเลยครับ เดชภูผา ผมไม่แน่ ครับ